สวัสดีค่ะค่ะยายน้องพาเพื่อนๆเดินทางค่ะเดินทางอีกแล้วมื้อนี้ เดินทางไปงานขาวดำนะคะ เดินทางขึ้นไปบ้านไปทั้งดงทั้งเขา ไปทั้งเขาพุ่นละค่ะ อันนี้ก็ผ่านบ้านป้าหมอ บ้านเสียมผ่านมาแล้วค่ะบ้านเสียมบ้านนี้นี่คือบ้านป้าหมอนะคะตำบลบ้านโคกงค่ะ ค่ะบ้าน ยายน้องก็ฉวยโอกาสนะคะใส่เวลานี้เป็นการเดินทางนะคะเพื่อนๆจะเดินทางพาเพื่อนๆเดินทางกันไปเรื่อยๆก็เดินทางขึ้นไปเท่าไหร่ไปหาผู้ตรงที่ บ้าน ยายน้องอยู่ทั้งปุ่นล่ะค่ะ สองขอบทางที่เพิ่นก็ป่ากล้วยนะคะป่ากล้วยป่ากล้วยเพิ่นก็เพราะว่ามันมีแต่ป่าอ้อยมีไร่มีภูค่ะตอนนี้นี่ทางเส้นนี้ก็เป็นทางเชื่อมหมู่บ้าน เป็นทางเชื่อมหมู่บ้านนะคะพาเพื่อนๆเข้ามาเบิ่ง ซองเบิ่งซองแย่งน้ำหอนเสียดหอนตอกหอนทางนะคะ เบิ่งไปนะคะนี่คือทางสองข้างทางกับมีแต่ป่าอ้อยค่ะเพื่อนๆแต่มีแต่ป่าอ้อยเลย ค่ะพอเพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆมุ่งหน้าไปสู่ภูเขาพุ่นล่ะค่ะ
ให้น้องปลูกผักอยู่
มุ่งหน้าสู่ภูเขา หลานหน่อยมาหับ <laughs> มาหับไปงานขาวดำเพื่อนอยู่เทิงเขานะคะ เราไปงานขาวดำเป็นเพื่อนกันหมู่เดียวกัน
เล่นไอติมสวย
เพื่อนๆจ้ามาแล้วนี่บ้านโป่งสัง หมู่บ้านโป่งสังผ่านบ้านโป่งสัง ผ่านไปแต่ละบ้านนะคะก่อนที่เขาจะขึ้นไป สู่เทิงเขานะคะพาเพื่อนๆ
บ้านปุ้งสังยาย
สองทางผ่านหมู่บ้านเพิ่นผ่านหมู่บ้าน
ยายบ้านปุ้งสัง
ใช่ใช่ใช่บ้านโป่งสังค่ะ อันนี้บ้านโป่งสังตำบลโคกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ผลห้ามุ่งหน้าขึ้นสู่เทิงเขา เทิงเขาที่อยู่ทางหนาวเนอะ ขอโทษนะคะมืออาจจะบ่นิ่ง มืออาจจะบ่นิ่งนะคะเพราะว่า
เอาไว้ให้แม่โอกกินกับยาย
จับไม่ในรถ <laughs> ในรถ อยู่ในรถนะคะถ่ายทำในรถเนี่ยเพื่อนๆเขาเห็นนะคะ
ยายปอน
ถ่ายทำในรถเพื่อให้เพื่อนๆเขาได้เห็นกันนะคะ ภาพอาจจะบ่นิ่งนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะภาพบ่นิ่ง เส้นทางสมัยสมัยนี้มันกับมันบ่คือทางตะกี้เนาะตะกี้เป็นทางวัวทางควาย เป็นทางเกวียนทางหยังกันเนาะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นทาง ที่ คณะกรรมนาคมเพิ่น ก็ เก่งแล้วค่ะเก่งเก่งทุกอย่างครับมันถึงกันเบิดแล้วค่ะ ถึงกันเบิดแล้ว มันก็พัฒนากันแต่ละปีแต่ละปีมาแล้วกันนี่แหละ จ้ะก็เลยเป็นทางที่พอแล่นพอไปได้มาได้พอเป็นไปหาไปน้ำหน้าน้ำหยังสิกระทั่งก็สะดวกสบายก็ บ่คือสมัยตะกี้โอ้ยสมัยตะกี้นี่ย่างเอาเนาะ ทั้งย่างทั้งหยังหาบกระตากระมองกัน ย่าง ทางหัวทางเกียน โอ้ผู้เพิ่นบ้านเขาแล้วก็มีแต่นี่นะเขากำลังเกิด กำลังเกิดกันนะคะเขาเพิ่นผู้เพิ่นบ้านแล้วว้ายมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> จำร้านน้อยจำมันเขาที่เพิ่นบ้านแล้วโอ้ผู้เพิ่นบ้านแล้วเขาเก่าเพิ่นเกินยาวเลยต้นนี้แม่ ค่ะน้ำสองขอบทางนะคะค่ะซึ่งยายน้องก็ยังบ่ทันได้ว่านนะคะว่าที่จริงกับรถไถเขานัดมื้อนี้ล่ะว่ามาไถ บัดนี้ ก็พอดีก็เขาก็มาบอกมื้อเช้านี้ว่ารถไถ
ผม
อันรถไถ เป็นอีหยังบุเพิ่นว่าเดี๋ยว ไอ้ผมไปเฮ็ดรถไถก่อนพะนะมันมาบอกมื้อเช้า ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังซั่นดอกมาเฮ็ดตอนใดก็ได้ดอกเพราะว่าเฮาก็มันมีน้ำมีหยังอยู่ซั่นน่ะคือเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันทิ้งช่วงนะคะเพื่อนๆจ๋า ว้ายผู้ใดสิลกผมงอกให้ยายเนาะบัดนี้เนาะ
อืมว่าแม่นจะจริงช่วง
โอ้ปะโตคือเก่งแท้
ปีนี้สิบ่แม่นสิแล้งติ
โอ้โกงโกง มันก็จังว่านี่ล่ะป้านมันก็เก่งแท้หลานสาวแหม
เห็ดเพาะออก น้ำพุง
เฮ็ดเพาะมันออกคัก
เห็ดเพาะออกน้ำ
แต่เก่าเพิ่นก็ว่าคันเฮ็ดเพาะออกคักๆนี่ มันแล้งเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
โอ้
มันจะแล้ง
แม่
ก็เลยก็ต้องเบิ่งกันไปนะคะเนาะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นว่าเฮ็ดเพาะออกหลายๆเพิ่นแล้ง
จะเล่าแหลมดีจะได้ดี
ตะเก่าอะตะเก่าเด้แต่ว่าตาไม้มันสิเป็นจังไดซั่นล่ะตาไม้ นะคะเพื่อนๆเฮาก็เบิ่งไปเอาเบิ่งไปเอาว่ามันจะแล้งส่ำใดแต่ช่วงนี้ก็ทิ้งช่วงนี้คักแล้วไอ้ทางบ้านเพื่อนๆที่ ไอ้ลงมาให้เห็นหน่อยนึงก็จังทางบ้านเพิ่นพวงแก้วจ้ะมันก็ฝนก็ว่าฝนตกอยู่ตลอด ทางใดเพิ่นก็ฝนก็ตก แต่ว่าทางบ้านยายน้องนี่แล้งแล้วเด้อค่ะเด้อแล้งแล้ว โอ้ยหลานน้อยกว่าก็ได้ย่านแต่บ่ได้เว้านำ <laughs> มุ่งหน้าขึ้นสู่เทิงเขาแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า
ทั้งตัด ทั้งขาด
ใช่จ้ะก็เลยฉวยโอกาสเฮ็ดคลิปเป็นหยังการเดินทางให้เพื่อนๆเฮาได้เบิ่งกันนะคะให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นค่ะแล้วก็ส่องน้ำหอนถอกหนทางไป นะคะ มุ่งหน้าสู่ภูเขานะคะ เพราะว่าบ้านมันอยู่ทั้งเขาอีหลีค่ะบ้านอยู่ทั้งเขาอีหลีเลย <laughs> บ่แม่นนี่นี่ก็ เขาบ้านหนองแวงค่ะบ้านหนองแวงหนองแวงตำบลโคกกงนะคะ บ้านหนองแวงก็ซึ่งกับบ้านใหญ่เติบบ้านเก่าบ้านแก่ค่ะบ้านหนองแวงเนี่ยบ้านเก่าแก่นะคะ
ไปถึงภูเขา
บ้านเก่าบ้านแก่ตั้งแต่สมัยยายน้องไป เข้าโรงเรียน ไปเรียนมศ1เรียนป.5 ป.6 ยายน้องจบป.6 จบป.7 จบป.7 มาตั้งแต่ อำเภอเกษตรก็มาเรียนมศ.1อยู่อำเภอเกียงคอ แล้วก็เนี่ยก็เที่ยวทางเส้นนี้แหละค่ะ มันก็มีรถคันเดียวเนาะค่ะเลียนจากไอ้สายเกียงคอมาเป็นรถพ่อใหญ่เสียบุญเพิ่นเป็นเสือแล้วก็เพิ่นเป็นเสือเพิ่นเอิ้นรถพ่อใหญ่เสือบุญคนสมัยตะกี้น่ะเพิ่นสิย้านเด้อค่ะ ผู้ที่สิออกรถออกลาได้ก็ต้องหนึ่งมีอิทธิพล ค่ะมีอิทธิพลที่จะควบคุมได้แล้วก็กล้าซื้อรถซื้อลากันนะคะ นั่นล่ะ คนสมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นย้านเพิ่นสิย้านกัน นะคะเพิ่นก็แล่นนี่แหละเส้นทางนี่แหละเพิ่นแล่นแต่ว่าทางมันบ่เป็นจังซี่เนาะสมัยตะกี้ เป็นหลุมเป็นบ่อโอ้ยหัวซักหัวขวมซะสิฮอด แล่นไปฮอดไสไปฮอดตีนเขาเพิ่นแล่นฮอดตีนเขาอะ ฮอดตีนเขาแล้วเขาก็ย่างขึ้นย่างขึ้นเขาแล้วก็เพื่อนๆจ๋าย่างพอยายน้องไปเรียนหนังสือกลับมาก็คือย่างขึ้นเขาจ้า
ตอนเขานอนอยู่นะหนูสนุกมากเลย
โอ้อยู่นะละสนุกมาก จ้าจ้าจ้านั่น
แล้วก็เอา
จะเอาหยังค่ะ
เอาโทรศัพท์ที่มีสายให้หนูเนี่ยค่ะ อัน10 บาท
เอา โทรศัพท์จังไหนบ่มันกล้องหรือ
ป้าแม่ค่ะมัน
ยายว่ามันกล้องดิจิตอล อ่า ใช่ใช่
ที่หนูถ่ายรูป
นี่คือบ้านน้องเว้งค่ะเพื่อนๆจ๋านี่คือบ้านน้องเว้ง ผ่านบ้านน้องเว้งนะคะ
ให้หนูถ่ายรูปก่อน
ค่ะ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 ถ่ายเลยถ่ายเลย บ้านน้องเวงโค้งค่ะโค้งโค้งบ้านน้องเวงเฮาเนี่ยค่ะ ไปหาผู้ ก็มุ่งหน้าขึ้นสู่ภูแล้วค่ะเพื่อนๆจ้ามุ่งหน้าขึ้นสู่ภูนะคะ ภูเขา ผ่านหมู่บ้านมาสองสามหมู่บ้านค่ะสามหมู่บ้าน ซึ่งออกจากนายายน้องมานะคะ มากัน มาตั้งกล้องตั้งหยัง ถ่ายทำคลิปไปเพื่อนๆนะได้เห็นว่าการเดินทางนะคะ เดินทางนี่แหละไอ้ซุมื้อนี้การคมนาคมมันก็เฮ็ดให้เราสะดวกขึ้นนะคะเนาะเพื่อนๆจ้า จ้าจ้า
แล้วก็สุดท้ายคลิปมันยาย
มื้อนี้ก็ขอตอนสำหรับคลิปนี้ก็ยายน้องก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะตอนนี้ก็คือกำลังสิออกจากบ้านน้องแว้งนะคะ ก็ขอเป็น คลิป อีกคลิปหนึ่งนะคะขอฝากเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่สละเวลาเข้ามาซอยเบิ่งซอยแย่ง คลิปของยายน้องนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค่ะ